สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กมี fan art แล้วนะคะ จาก Mister Toffee in Wonderland นะคะ น้องเขาส่งมาบอกว่านี่คือพี่เสือ พี่แตงโม แล้วก็พี่แมวนะคะ พี่ปุ๊กเห็นว่าน้องไม่ได้ระบายสี พี่ปุ๊กก็เลยเอามาระบายสีให้นะคะ แต่ว่าพี่ปุ๊กระบายผิดนิดนึง คือพี่ปุ๊กระบายสับระหว่างแมวกับเสือนะคะ โอเค ตอนนี้คือแตงโม อันนี้พี่ปุ๊กวาดผิดนะ วาดเป็นแมวแล้วก็เสืออยู่ฝั่งนู้นแทน ขอบคุณน้องๆนะคะที่ส่งมา เอาละค่ะ เราก็กลับมาอยู่ในเกม Univers Sandbox นะคะ ตอนนี้ที่อยู่ใกล้ๆที่น้องๆเห็นนี่นะคะ นี่คือดวงอาทิตย์นะคะ เอ่อ มีครั้งที่แล้วนะ มีน้องๆบอกว่าพี่ครับที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์นี่ไม่ใช่ดาวศุกร์นะครับ Mercury นี่คือดาวพุธนะคะ พี่ปุ๊กก็เลยขอแก้ ขอแก้ต่างนิดนึง เดี๋ยวน้องๆจำผิดนะคะ เอ่อ ต่อจากดวง ดวงอาทิตย์นี่ก็คือดาวพุธนะคะ ต่อจากดาวพุธคือดาวศุกร์ แล้วก็โลกของเรา This is Earth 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 คือโลกของเรา เดี๋ยวให้มันช้าลง เอ่อ มีน้องๆสงสัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะให้โลกเรามีสักสองดวงพี่ปุ๊ก มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเกิดสมมติโลกเรามีพี่น้อง อ่ะ เอาไปอีกสักดวงหนึ่งนะ ถ้าเกิดเรามีพี่น้องแบบอยู่ข้างๆกันด้วยปะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เอาอยู่ข้างๆกันเลยเลยใช่ไหม เธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ เฮ้ย เฮ้ย น้องคะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> เห็นไหม มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะน้อง คือเห็นไหม โห ปรากฏการณ์เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยทีเดียว เนี่ย ฉันจะเอาใหม่ ฉันจะดูใหม่ เราจะมาดูกันอย่างช้าๆเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเร็วไปไหนเนี่ย โอเค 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 ค่อยๆไปดังที่โลกเขาไปกัน อืม มัน control ยากนิดนึงนะจ๊ะ เกมนี้นะคะ น้องสามารถหาซื้อได้ใน Steam นะจ๊ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ว้าย มันเร็วไป เร็วไป ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย แค่จะตามโลกยังตามไม่ทันเลย เป็นคนล้าหลังมากเลยนะคะ <laughs> พี่ปุ๊กเป็นคนล้าหลังมาก โอเค โอ้ย โอเคแล้ว นะจ๊ะ เอาละ มา เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้มันเร็วมากเลย เอาห่างกันสักเท่าไหร่ดี สักประมาณนี้นะคะ ให้เราเห็นพอมองเห็นโลก โลกอีกโลกหนึ่งข้างๆ ปึ๊บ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  ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน โอ้ เป็นการแบบว่าดูดกลืนนะคะ เนื่องจาก เอ่อ แรงดึงดูดของโลกนะคะ โอ้ นี่ก็ นี่ก็ช้าสุดแล้วนะ <laughs> แล้วพี่ปุ๊กจะทำ ที่พี่ปุ๊กจะทำให้ดู โอเคค่ะ เท่ากับว่าเรามีสองโลกไม่ได้นะจ๊ะน้องจ๋า มีสองโลกแล้วโลกจะชิบหายบรรลัยไปเลย <laughs> โอ้ย ร้อนมาก ร้อนมาก Earth in between sun คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆลง Earth in between sun อ๋อ คือเขา อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วย คือถ้าเกิดสมมติว่ามีดวงอาทิตย์สองดวง เออ อยู่รอบๆเรานะ เรา เขาจับให้โลกอยู่จุดศูนย์กลางนะคะ นี่โลกอยู่ตรงนี้นะคะ ในเคสที่โลกเราอยู่เฉยๆนะคะ แล้วดวงอาทิตย์หมุนรอบเรา น้องดูสิคะ ตอนกลางคืนจะแป๊บเดียวนะคะ เห็นสีดำๆนี่ไหม สีดำๆนี่คือช่วงเวลากลางคืนนะคะ ส่วนสีขาวๆนี้ก็คือช่วงเวลาของกลางวัน คือทั้งวันนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมีกลางคืนแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น โอ้โห โห สว่างทั้งวี่ทั้งวันนะ ได้เวลานอนพักแค่ชั่วโมงเดียวเอง อ๋อ นี่คือเวลาถ้าเกิดโลก มีดวง ดวงอาทิตย์สองดวงนะ นี่วันนี้พี่ปุ๊กจะพาไปที่ดวงดาวที่พี่ปุ๊กชอบที่สุดนะคะ ดวงดาวชื่อ Sirius เฮ้ย มันมีใหญ่กว่า Sirius ชื่อไลเจลหรือเปล่า มันเป็นดวงดาวที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ เนี่ยเนี่ย อันนี้คือ sun นะคะ ขนาดของ sun อันนี้คือขนาดของดวงอาทิตย์ ดวงดาวดวงนี้นะคะ ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณกี่เท่าวะเนี่ย หลายเท่าอ่ะ หลายเท่าอยู่นะคะ โอ้โห ดวงดาวดวงนี้นี่คือแบบว่า สว่างมากนะคะ ตัวเองเป็นแร่ธาตุ น้องๆรู้ไหมคะว่าดาวที่สีอะไร สีอะไรร้อนที่สุดนะคะ พี่บุ๊กจะบอกว่าดาวที่สีน้ำเงินนะคะ คือดาวที่ร้อนที่สุดนะคะ ไฟเมื่อร้อนที่สุดนะคะ ถึงจุดอุณหภูมิ อุณหภูมิหนึ่งนะคะ จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นจุดที่ร้อนกว่าตอนที่ไฟมันสีส้มเสียอีกนะคะ แสดงว่านี่ดวงอาทิตย์เราสีส้ม เจอสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ โอ้โห ผิวไหม้ ผิวไหม้เลย ไอ้นี่ไปไหนละนี่ฮะ ไอ้นี่จะไปไหนละนี่ อันนี้ก็คือรายชื่อดาวที่ค่อนข้างเป็นแสงสว่าง เป็นแก๊สเนาะ โอเค นะ ในขณะที่ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังลงตัว ก็มีหลุมดำขนาด ขนาดเท่าไหร่ดี หนึ่งล้าน โอ้โห เล็กไป นี่ นี่ มีขนาดนี้เลยนะ เข้ามา เข้ามาเยี่ยมแถวๆตรงนี้เลย อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โห โคตรเร็วอะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกดึงดูดเข้าหลุมดำหมดเลยนะคะ โอ้ย กาแล็กซี่เราไปโคตรเร็วมากเลย อะไรที่อยู่ใกล้หลุมดำนะคะ โดนดูดหมดเลยค่ะ โดนดูดหมดเลย โอ้โห โลกเรากลายเป็นฝุ่นไปอยู่ภายใต้หลุมดำนั้นแล้ว เราจะทะลุเข้าไปสิ เผื่อมันจะไปอีกโลกหนึ่ง วบ วบ นั่นไง เห็นเมอร์คิวรีอยู่แมปแมป โลกฉันอยู่ไหน นะคะ มีหลุมดำเข้ามาใกล้นี่ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่ อ๋อ เมอร์คิวรีโดนดีดค่ะ โดนดีด บางดาวนะคะ ก็จะถูกดีด บางดาวก็จะถูกดูด ถูกดีดกับถูกดูดนะ โอเคค่ะน้อง คราวนี้นะคะ คลิปนี้พี่ปุ๊กจะจบด้วยการเกิดซูเปอร์โนวาของดวงอาทิตย์นะคะ ดูซิว่าถ้าเกิดดวงอาทิตย์ของเราเกิดการระเบิดขึ้น จะมีอะไรจะเป็นยังไง แล้วโลกเรา โลกเราคงไม่อยู่แล้ว เอาเรามาดูกันนะคะ ค่อยๆดูกัน ว้าว อ๋อ จะมีการแผ่กระจายธาตุออกมา โอ้ โอ้โห ดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ก็ทำการแตกสลายไปแล้ว โลกเราก็คงอยู่แถวๆตรงเนี้ย จุดๆตรงเนี้ยนะคะ คือถ้าเกิดดวงอาทิตย์ระเบิดก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เอ้ย นี่พี่ปุ๊กอุตส่าห์ถอยมาแล้วนะเนี่ย มันยังมาถึงตรงนี้อีกเหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามชม ถ้าเกิดอยากให้พี่ปุ๊กทำอะไรก็พิมพ์เมม เมน เมนไว้ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กมาเล่นให้ดูนะจ๊ะ เจอกันใหม่พัดหน้าจ้ะ บ๊ายบาย